ค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยของวันที่ 20 นะคะ ของวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 นะคะ ก็จะมีให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนะคะ อ่านเนื้อเรื่องน้ำใสแล้วก็ตอบคำถาม แล้วก็มีให้ทำแบบทดสอบแบบฝึกหัดออนไลน์นะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่สไลด์แรกเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะตอบคำถามได้เนี่ย เราจะต้องมาอ่านเรื่องทบทวนกันก่อนนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะอ่านหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนเตรียมเปิดหนังสือแบบเรียนนะคะ ภาษาพาที บทที่ 1 เรื่องน้ำใสไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ น้ำใส ภูผา ภูผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบ สีชมพูเดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควานมิ่ง เจ้าของช้าง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกผึบผับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งยองๆยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจ มันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูดจบ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบกใบบัวชูงวงโบกหูแกว่งหางต้อนรับ เพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุ๋งกริ๋ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โฮ น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วย สี่แท่งมีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวานสีเขียวสีแดงสลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบก ใบบัว ส่ายงวงโบกหูแกว่งหาง และย่ำเท้า เหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊กกรุ๋งกริ๋งดังเป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจอร่อยจัง ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจอร่อยจัง ทั้งหวานทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะ โอ๊ะ ใบโบกอย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวงดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกดอีก อย่า อย่า ใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไปค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาตอบคำถามนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะตอบคำถามจากเรื่องน้ำใสนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ตอบคำถามเขียนวันที่ให้นักเรียนเขียนวันที่เป็นวันที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเลยก็ได้นะคะ เป็นให้นักเรียนเขียนวันที่นักเรียนดูคลิปวันที่นักเรียนทำเลยนะคะ เขียนวันที่ คุณครูเขียนกับเมาส์นะคะ อาจจะไม่ วันนี้อาจจะลายมืออาจจะ ไม่เป็นตัวสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลอกโจทย์นะคะ ลอกโจทย์ลงมา แล้วก็ข้อ1ทำยังไง แล้วก็ตอบนะคะข้อ1เช่น ใครถือกระติกน้ำแข็งมาที่เล้าไก่ คำตอบก็คือน้ำใสนะคะ ให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ ถึง7ข้อนะคะ ทำให้ครบทั้ง7ข้อ ค่ะ พอเสร็จจากการตอบคำถามตามเนื้อเรื่องของน้ำใสแล้วนะคะ คุณครูก็มีให้นักเรียน ฝึกสะกดคำนะคะ เขียนฝึกสะกดคำอีก8ข้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูลองทำไว้ให้นะคะ ข้อ2ถึงข้อ8ให้นักเรียนทำเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการ นำเสนอวิชาภาษาไทยภาษาพาทีไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ